สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า นะครับ กรกฎาคมปี หกหก วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้เขาฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากลงแนวทางลาวพัฒนาไปแล้วนะครับ ต่อไปก็สลับคอฮานอยนะครับเนาะ คอฮานอย แต่บางคนได้ทั้งนอยทั้งลาวนะครับบางคน ส่วนผมได้หมดนะครับ นอยลาวไทยได้หมดเลยนะครับเนาะ ได้หมดทั้งสามรัฐเลย วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เดิมเวลาเก่านะครับเนาะ ส่วนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ให้อาหารปลานะครับเนาะ ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เด็กๆสนุกสนานไปด้วยก็เป็นการทำบุญไปในตัวนะครับเนาะ ให้อาหารปลา ให้อาหารสัตว์เพื่อนร่วมโลก ให้เขาอิ่มท้องก็แสดงว่าการทำบุญเหมือนเดิม ต่อชีวิตให้เขาเหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การทำบุญก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับ สะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับเนาะ ทำบุญแล้วสบายใจนะครับเนาะ ทำบุญมีค่าต่อจิตใจจริงนะครับเนาะ มีความสุข สุขไหนก็ไม่เท่าสุขกายสุขใจนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อไม่จำเจนะครับ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่ง มองบ่อยก็ไม่ดีครับเนาะ หน้าดำๆ ดูอยู่ธรรมชาติสวยๆ เจริญหูเจริญตาดีฝ่า ประมาณนี้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าแนวทางก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกวันนะครับเนาะ ก็ขอฝากแนวทางดีๆ แม่นๆจากเซียนทวีนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ เป็นทางเลือกนะครับเนาะ นอกจากแนวทางของบ่าวสารคามที่ลงให้แล้วก็มีแนวทางของเซียนทวีอีกนะครับเนาะ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ใครสนใจแนวทางฮานอยสำหรับคอฮานอยนะครับ แอดเบอร์ไว้เลยนะครับเนาะ บันทึกเบอร์ไว้เลย เป็นเบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับเนาะ เบอร์ไลน์ ไอ ดี ไลน์ประมาณนี้นะครับเนาะ เบอร์ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหก ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหก นะครับ เบอร์ไลน์นะครับ บันทึกเบอร์ลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นก็ทักไปขอเซียนทวีได้เลย ทุกวันนะครับ ทุกวันเลย ทุกวันได้เลยนะครับเนาะ ส่วน ไอ ดี ไลน์นะครับ กดทวีนะครับ T A V W E เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเก้า นะครับ T A V W E เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเก้า ก็เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ใครถนัดอันไหนก็จัดอันนั้นนะครับเนาะ ใครถนัด ไอ ดี ไลน์ก็จัดไป ใครถนัดทำไม่เป็นเอาเบอร์โทรฟังง่ายดีก็บันทึกลงเครื่องนะครับ ไลน์เด้งขึ้นก็ ไลน์ไปขอเซียนทวีได้เลยมีแนวทางดีๆแม่นๆแบ่งปันทุกวันนะครับเนาะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะช่วยกันทำมาหากินประมาณนี้นะครับเนาะ แนวทางดีๆจากเซียนทวี ไลน์ไปขอได้ทุกวันเลยนะครับ แนวทางเซียนทวีนะครับเนาะ เป็นทางเลือกนะครับเนาะช่วยกันคิดช่วยกันทำ มาที่แนวทางของเรานะครับเนาะเมื่อวานก็ไปดูผลก่อนนะครับเมื่อวาน วันที่สิบสี่นะครับ สี่กยนะครับเนาะ รอบห้าโมงนะครับ ล่างเจ็ดสอง บนหกแปดหก เลขหามนะครับเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดสองของเราก็ไม่มีนะครับเนาะเจ็ดสองไม่มี หกแปดหกก็ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากเลย เจ็ดสองหกแปดหกไม่มี มาที่รอบหกโมงนะครับ สองตัวล่างห้าสี่ สามตัวบนก็เจ็ดสองสองก็เบิ้ลนะครับเนาะ มาอีกแล้วนะครับเนาะเบิ้ลถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับเบิ้ลตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะหมดสิทธิ์ บ่าวสารคามไม่สนใจเลขเบิ้ลนะครับเนาะไม่ชอบเลขเบิ้ล ห้าสี่แล้วก็ได้เป็นเด้งหนึ่งครับเนาะ เราได้สี่ห้าตัวกลับนะครับเป็นตัวเน้นเลยนะครับ ก็ฟุกมากครับเนาะตัวเน้นฟุกเข้าติดต่อกันสี่วันซ้อนนะครับเนาะ ฟุกมากเลย ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ สี่วันซ้อนเลย ตามต่อมารอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็สี่สาม สามตัวบนก็สามเจ็ดหกนะครับ สี่สามเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลย สามเจ็ดหกเราไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี สามเจ็ดหกห่างไกลความเจริญมากเลย ได้สองเด้งก็ดีใจนะครับเนาะ เสียดายนะครับสี่สามกับห้าสี่ไม่ออกบนนะครับเนาะ ออกบนยังได้ลุ้น สามตัวมั่งนะครับเนาะ ลุ้นสามตัวมั่ง ก็ไม่เป็นไรครับได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นครับเนาะคนเราอยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคนะครับเนาะ โชคไม่มีทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเนาะโชคไม่ดี ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับได้ไปสองลิงเมื่อวานนะครับเนาะใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ข้ามไปนะครับเนาะรอวันต่อไปนะครับแนวทางมีทุกวันนะครับเนาะ ก็มาที่วันนี้นะครับแนวทางวันนี้ก็ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับ ย้ำเสมอนะครับเนาะ ไม่มีใครที่จะสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปไม่ได้เลย เป็นแค่การคาดคะเนนะครับ ถูกก็ดีไปนะครับเนาะไม่ถูกก็น่าก็ว่ากันใหม่ วันนี้ไม่ถูกหลบได้ก็หลบไปนะครับเนาะ วันนี้หลบไม่ออกก็โดนเราเต็มๆนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สะดวกจดก็จดเหมือนเดิมนะครับสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นสองเด่นสามนะครับ จับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้านะครับ มีแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่สองศูนย์นะครับแล้วก็สองสาม สามศูนย์ สองศูนย์ สองสาม สามศูนย์นะครับเป็นตัวเน้นสามคู่นี้นะครับเนาะ วันนี้ขอให้ฟุกเข้าอีกอีกนะครับเนาะ ฟุกเข้ามาติดต่อกันสี่วันแล้ว ตัวเน้นนะครับดูที่วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคอสามตัวนะครับเนาะลงทุนน้อยกำไรงาม แต่โอกาสเข้าน้อยก็แต่ก็เข้ามาก็คุ้มนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกัน มีห้าสองศูนย์ ห้าสองสาม ห้าสามศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ ห้าศูนย์หนึ่งคุ้นๆมากเลยนะครับเนาะ ห้าศูนย์หนึ่ง ก็ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัวห้าสองศูนย์ ห้าสองสาม ห้าสามศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ให้เน้นที่สองชุดบนนะครับ ห้าสองศูนย์ ห้าสองสามนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ห้าสามศูนย์ก็ลองลงมานะครับเนาะกับห้าศูนย์หนึ่ง ก็ครบถ้วนนะครับชุดทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับครบถ้วน ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับใครงบน้อยท้ายคลิปก็เหมือนเดิม ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับสองศูนย์ สองสาม สามศูนย์ก็จัดได้เลยนะครับเนาะ เผื่อฟุกเข้ามันสี่วันที่ผ่านมา สามคู่นี้นะครับงบน้อยอยากจะลุ้นกับเขาก็จะงบน้อยกว่าตัวนี้เลย พอได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ ลุ้นเปล่าๆไม่มันนะครับเนาะต้องมีติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับ จะได้เลือดสูบฉีดหัวใจนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ